New Normal แอ่วรูปแบบใหม่ห่างไกลโควิด-19 มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในการมาแอ่วในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ 1. ลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มไทยชนะ หรือตี้ด่านตางเข้า 2. ตรวจวัดอุณหภูมิและรับบริการเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าไปแอ่ว 3. สวมหน้ากากอนามัยและรักษาระยะห่าง ตามหลัก Social Distancing ตามจุดแอ่วต่างๆ 4. คัดแยกขยะติดเชื้อ แล้วขว้างลงในภาชนะที่เตรียมไว้ฮื้อเต้าอั้น โดยนักท่องเที่ยวมั่นใจได้ตลอดการศึกษาและแอ่วชมธรรมชาติ เพราะเฮามีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์และทำความสะอาดจุดบริการต่างๆ อย่างเจือๆมันๆ แอ่วปลอดภัยห่างไกลโควิด-19 ด้วยความปรารถนาดีจากกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืชเจ้า